สวัสดีครับพี่น้อง พบพ้อกับพรานปอมวิถีไทบ้าน หากินแบบบ้านๆ อีสานบ้านเฮาครับพี่น้อง มื้อนี้ก็มาหาล่าปลาซิวคือเก่าล่ะพี่น้อง พอได้หมก ได้หลายก็สิไปเฮ็ดปลาจ่อมครับพี่น้องเนาะ เอามุ้งมาใส่ไว้ครับพี่น้อง เฮาสิไปไล่มาใส่เด้อครับพี่น้อง เบิ่งว่ามันสิเข้าบ่พี่น้อง คอยติดตามชมครับพี่น้อง เดี๋ยวไปไล่จักคราวก่อนพี่น้อง ได้อยู่ครับพี่น้อง บาทแรกครับ ถือว่าได้หมกหนึ่งพอดี พี่น้องเอ้ย นะครับ โอ้ ปลาซิวตัวงามครับพี่น้อง นี่ครับ ปลาขี้เดือดก็มีครับพี่น้อง ปลาซิว ปลาซิว วิถีไทบ้านหากินแบบบ้านๆ ครับ พรานปอมครับพี่น้อง โอ้ เข้าท่าอยู่ครับพี่น้อง หากินผู้เดียวเนาะ บ่มีคนสอนมันก็ยากแน่หน่อยพี่น้อง ก็พอได้กินอยู่ครับพี่น้อง ปลาซิวครับ นี่ครับ โอ้โหย หมกกินผู้เดียวก็บ่เบิดหรอกครับ ตะเว็นก็กำลังขึ้นครับพี่น้อง เช้าๆ ครับ พาเข้าหม่องเก่าแล้วครับ นี่ครับ นั่นก็เป็นโรงงานครับพี่น้อง เบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เป็นกำลังแรงใจให้พรานปอมด้วยเด้อครับพี่น้องเด้อ นี่ครับพี่น้อง ผลงานเช้านี้ครับ หาปลาซิวมาหมกคือเก่าแล้วครับพี่น้อง ได้หมกอยู่ หมกหนึ่ง พรานปอมวิถีไทบ้าน หากินแบบบ้านๆ อีสานบ้านเฮา